ฮัลโหล สวัสดี Facebook Hello everybody สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่าย ไม่มีอะไรทำก็เดินเล่น ชัยภูมิฮ้อนหลาย พี่น้องเอ้ยฮ้อนหลาย
แม่อันนี้ติดแผลโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย
สวัสดี ผู้ที่เว้าภาษาอีสานแล้วก็ภาษาลาวเนาะคล้ายๆกัน เดินเล่น Chaiyaphum Bannongkeung ตำบลกุดตุ้ม อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ
District
<laughs> บ้านหนองเขื่อง
หนองเขื่อง
district ฮ้อนหลายฮ้อนโพดฮ้อนโพเลยย่างออกมาเล่นเฮ็ดวิดีโอเฮ็ดคลิป สวัสดีทุกผู้ทุกนามทุกคน Hello world สวัสดีค่ะ Welcome to ชัยภูมิหนองเขื่อง City นะคะ